สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ แพรจะมาสอนทำการทำโปรตีนโบว์นะคะรสช็อกโกแลตกันค่ะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะเลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็จะมีน้ำร้อนนะคะ ที่แพรต้มไว้เรียบร้อยแล้ว สองช้อนตวงนะคะ ก็ ตัวนี้เลยค่ะ สองช้อนตวง กับกาแฟผงสำเร็จรูป แต่ถ้าที่บ้านใครมีแบบเอสเครื่องทำเครื่องทำกาแฟแบบเอสเปรสโซ่อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้กาแฟเอสเปรสโซ่ได้ก็จะดีมากนะคะ แพรก็จะเอาแบบเข้มข้นหน่อยก็คือหนึ่งช้อนชาเนาะ ใส่ลงไป แต่ถ้าชอบเข้มอีกก็ใส่ได้อีก ขอใส่นิดนึงเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เราก็เตรียมกาแฟ ใช่ ไว้ เราก็ ให้มันละลายเนาะ เดี๋ยวรอให้มันละลาย เราก็มาตวงของแห้ง หลังจากนั้น ก็พักตัวกาแฟไว้ ก็แพรก็ เอ่อ อันนี้เป็น เอ่อ ข้าวโอ๊ตนะคะ แต่ว่าข้าวโอ๊ตของแพรมันเป็นตัวที่มีอยู่แล้วที่บ้าน ซึ่งมันผสม เอ่อ เมล็ดดอกทานตะวัน แพรก็ใช้อันนี้เลย ไม่ซีเรียส แบบว่าสุขภาพล้วนๆเลยค่ะ ก็ใช้ไป สองช้อน ก็คือเป็นตัวอันนี้นะคะ เป็นตัวตวงเป็น เอ่อ หนึ่งดิซิลิตร ก็ถ้าบ้านเราก็หนึ่งถ้วยตวงเนาะ จริงๆแต่ว่าหนึ่งถ้วยตวงมันจะใหญ่กว่านี้ถ้าเป็นบ้านเรา แต่ก็ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกัน ก็อันนี้ก็สองช้อนครึ่งนะคะ ก็กะโดยประมาณครึ่งหนึ่ง แต่จริงๆแพรมี ครึ่งหนึ่งของมัน <laughs> แต่ไม่ใช้ เอาแบบสบายๆง่ายๆ โอเค อันนี้ก็เป็นตัว ข้าวโอ๊ตนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้ตัวถัดไปนี่คือโปรตีนนะคะ อันนี้แพรใช้โปรตีนของ Nutrilite นะคะ ก็เป็นโปรตีนที่ทำจากพืช ก็จะดีสำหรับคนที่เป็นวีแกนหรือว่าเป็น vegetarian อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แพ้นมอะไรอย่างเงี้ย ก็ จะดีมากๆ มันก็ จะไม่มีคอเลสเตอรอล แล้วก็ไม่มีไขมัน ซึ่งก็ดีกับสุขภาพเนาะ ก็เรามาดูกันนะว่า อันนี้คือหนึ่งช้อนตวงของ Amway นะคะ ก็ประมาณโปรตีนแปดกรัม ก็ ก็ได้ไปครึ่งหนึ่งก็คิดว่าต้องใช้ประมาณ สองช้อนตวง ก็จะพอดีก็คือเป็น โดยประมาณเนาะ ก็คือครึ่งหนึ่งของ หนึ่งดิซิลิตร ก็อันนี้แพรก็จะผสมลงไป ก็เท่ากับว่าช็อกโกแลตบอลเนี้ยมีโปรตีนถึงสิบหกกรัมนะคะ อ่ะ ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในร่างกายเราในแต่ละวันอ่ะ เราต้องการโปรตีนประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม ซึ่งอันเนี้ยเป็นพื้นฐานเลยสำหรับคนที่ใช้ชีวิตแบบไม่ออกกำลังกายไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเพียงพอต่อหนึ่งวันใช่ไหม อ่า เราได้โปรตีนแล้ว แล้วเราก็ได้ข้าวโอ๊ตแล้ว ตัวถัดไปก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลอ่ะมีหลายตัวให้เลือกมาก แต่ด้วยความที่ว่าเราทำโปรตีนบอลแบบสุขภาพกันเนาะ แพรก็จะใช้น้ำตาลที่หวานน้อย แล้วก็ดีกับสุขภาพ ซึ่งในสัดส่วนจริงๆอ่ะเดี๋ยวแพรจะใส่สัดส่วนเต็มไป มันจะใช้น้ำตาลประมาณ เอ่อ หนึ่ง Dl แต่แพร ลดหวาน <laughs> แพรก็เอาแค่ ครึ่งหนึ่งของมัน ครึ่ง Dl เนาะ แล้วก็ใช้ อุ๊ย อาจจะเยอะไปนิดนึง ใช้น้ำตาล น้ำตาลที่แบบไม่ขัดสีเนาะ ก็จะดีกับสุขภาพมากกว่าอะไรเงี้ย จริงๆน้ำตาลน่ะมันไม่ได้ เลวร้าย แต่ว่าเพียงแค่เราต้องกินให้ไม่เกินแค่นั้นเอง เพราะร่างกายเราก็ยังต้องการน้ำตาลเนาะ มันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นอะไรเงี้ย แต่มันแค่แบบพีคในช่วงระยะสั้นๆ มันจะอยู่ไม่นานค่ะ เสร็จแล้วคราวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ผงโกโก้เนาะ ก็ ผงโกโก้ก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า Dl นะคะ ก็อ่ะเยอะมาก <laughs> ผงโกโก้เยอะมาก การกินโกโก้เป็นเรื่องดีนะคะ ก็โดยประมาณ อุ้ย นี่คือผงโกโก้ ว้าว โอเค ก็คือสอง Dl นี่คือผงโกโก้นะคะ สุดท้ายนะคะ ที่เป็นของแห้ง ก็จะมี ตัว น้ำตาลวานิลานะคะ น้ำตาลวานิลาค่ะ ก็จะใช้ไป เอ่อ หนึ่งจุดห้า ช้อนชา ก็ นี่คือหนึ่งช้อนชา แล้วก็ อีกครึ่งหนึ่ง อ่ะ เสร็จละ จากนั้นนะคะ เราก็จะมีเกลือนะคะ โอเค อันนี้คือเกลือนะคะ เกลือก็หนึ่งช้อนชาโดยประมาณ แต่ถ้าไม่ชอบเอาครึ่งช้อนชาพอ อ่ะ ให้เป็นรสชาตินิดหน่อย ใส่ไปแค่ครึ่งช้อนชา อ่ะ ก็ของแห้งเสร็จแล้วใช่ไหม ของแห้งเสร็จแล้วเราก็ผสมกาแฟลงไปเลยค่ะ ตะเนียม อ่ะ เรียบร้อย ผสมกาแฟใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ไม้พาย คนเนาะ ยังไม่อยากใช้มือ ยังไม่ถึงเวลา <laughs> เดี๋ยวใกล้ละ แล้ว ทุกคนอาจจะงงว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ของแพรทำไมมีแต่ภาษาอังกฤษหรือภาษาแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าคือแพรไม่ได้อยู่เมืองไทยเนาะ แต่ว่าวัตถุดิบทั้งหมดเนี้ย เราหาซื้อได้ที่เมืองไทยค่ะ เราแบบ ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบ เออแบบ คือมันแค่แค่ใช้วัตถุดิบให้เหมือนกันอะ เออ ยี่ห้อก็ไม่ต้องแบบยี่ห้อเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้ว แพรก็จะใช้ อะโวคาโดเนาะ แทน เนย ตัวนี้นะคะ อ่ะ เพราะว่า <laughs> เราจะใช้ไขมันที่แบบไขมันดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะใช้มือเราในการปั้น ลูกช็อกโกแลตบอลใช่ไหม เราก็จะต้อง อ่ะ เราต้องก็ต้อง โรยอันนี้ก่อน ก่อนที่มือจะเปื้อน โอเคค่ะ ทุกคน อันนี้แพรก็เดี๋ยวจะมา ใส่อะโวคาโด แพรจะใช้อะโวคาโดสองลูกเนาะ แต่เดี๋ยวจะลอง เริ่มจากหนึ่งลูกก่อน อันนี้พยายามหาอะโวคาโดที่แบบว่า สุกแล้วจริงๆอะ วิธีการบอกอะโวคาโดง่ายๆก็คือเนี่ยค่ะ แบบนี้เลย ใช้ช้อนปัด ซึ่งเมืองไทยหาอะโวคาโดอร่อยๆได้ง่ายมาก โอเค เรียบร้อย มันน่าอร่อยมากเลยอะ ใครชอบกินอะโวคาโดบ้างคะ ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบนะ อันนี้แพรจะใช้มือแล้วนะคะทุกคน โอเค เราจะมาแพรตั้งตรงนี้ อะโวคาโดที่แพรได้มามันไม่ค่อยแบบสุกเท่าไหร่อะ แต่ก็พยายามหาลูกที่นิ่มที่สุดละ อันนี้ล้างมือแล้วนะคะทุกคน <laughs> คนจะสงสัยว่า อ้าว ไม่ล้างมือหรอคะ ล้างแล้วค่ะ สะอาดและปลอดภัยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย <laughs> แต่ถ้าที่บ้านใครมีถุงมือก็ใช้ถุงมือได้นะคะ อ่ะ เราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ส่วนถ้าใครชอบหวานอ่ะ จริงๆก็คือเพิ่มหวานได้เนาะ แต่แพรเป็นคนไม่ชอบกินหวาน แล้วก็อีกอย่างนึงก็เป็นพวกแบบ อืม ห่วงสุขภาพนิดนึงอะค่ะ ก็จะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยถนัดกินหวานสักเท่าไหร่ ก็เลยลดน้ำตาล โอเคค่ะ ทุกคนก็พอมันคลุกเคล้ากันเรียบร้อยใช่ไหม อะโวคาโดแบบเรียบร้อยละ รวมกันเป็นเนื้อเดียวละ มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่ง คราวนี้เราก็จะมาปั้นลูกช็อกโกแลตบอลเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เนยปกติอะ เราจะต้องเอาไปแบบ ไปพักอะในตู้เย็นไว้แป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่ มันเข้าเนื้อเนาะ ก็ไซส์ เอ่อ บอลค่ะ ก็แล้วแต่ทุกคนแบบชอบเลยเนาะ แต่เหมือนแพรอย่างเงี้ย แพรก็ทำลูกไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กรัมมั้งคะ โดยประมาณ อืม ก็ เอาแบบสองคำกัดอะ อืม โดยประมาณ แต่ถ้าใครชอบแบบจิ๋วๆอย่างเงี้ย ก็ครึ่งหนึ่งก็ได้ แต่มันก็จะใช้เวลาในการปั้น เนี่ย ก็ออกมาลูกเนี้ย แล้วเราก็ เอาไปคลุก ขอโทษทีค่ะ พอดีแพรเป็นหวัด เอาไปคลุกใน ในอันนี้เป็น เป็นกากมะพร้าว แต่ว่าก็อาจจะใช้แบบผง เอ่อ สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ผงน้ำตาลอย่างเงี้ยก็ได้ที่เป็นน้ำตาลแบบเป็นเม็ดๆแต่แพรจะใช้กากมะพร้าวเนาะ ก็ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งช็อกโกแลตบอลตัวเนี้ยดีมากเลยนะทุกคน เพราะว่าหนึ่งมันก็จะมีโปรตีนใช่ไหมคะ เอ่อ แล้วก็ มันก็จะมีผงโกโก้ธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดีกับร่างกาย แล้วก็น้ำตาลที่ใช้เราก็ไม่ได้ใช้น้ำตาลแบบขัดสีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราเราก็ลดปริมาณน้ำตาล ซึ่งมันก็ดีกว่าเราไปกินของหวานตัวอื่น ใช่ แล้วก็ เอ่อ ส่วนเนยเราก็ไม่ได้ใช้เนยเนาะ เราใช้อโวคาโดแทนอย่างเงี้ย ซึ่งอโวคาโดก็เป็นไขมันดีในร่างกาย ซึ่งจริงๆแล้วร่างกายเราก็ยังต้องการไขมันนะทุกคน เพราะว่าไขมันอ่ะมันจะไปช่วยทำให้ร่างกายเราอ่ะดูดซึมวิตามิน ที่ต้องใช้ไขมันในการดูดซึมได้ดี เช่น เอ่อ วิตามินดีอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ ก็ แล้วแพทก็ลองชิมแล้วนะ มันอร่อยมาก วันไหนที่แบบ เออ อยากกินของที่แบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เออ ดูแลสุขภาพเราก็ นี่เลยค่ะ โปรตีนบอลนะคะ รสโกโก้ ซึ่งก็จะได้อารมณ์เหมือน กินของหวาน กิน เอ่อ ช็อกโกแลตค่ะ ก็ฝากไว้เผื่อใครจะเอาเป็นไอเดียไปทำนะคะ แล้วก็ไว้ดูแลสุขภาพกันค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย